คุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ ได้มีการถูกถามวันนี้ว่าการปรับครม.เนี่ย นะภูมิใจไทยว่ายังไงมีไหมนะฟังคำตอบฮะ
หัวหน้าครับที่ นายกมีสะกิดเรื่องปรับครม.พรรคร่วมอะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยครับไม่มี
แต่มันก็มีกลิ่นเนี่ยเพราะเห็นรวมไทยสร้างชาติก็เสนอ
ไม่ผมอยากเรียนอีกครั้งเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นอำนาจ แต่ผู้เดียวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องมาถามในส่วนที่ เป็น ส่วนของท่านนะหรือว่าเป็นพรรคของท่านนะครับ ถ้าท่านจะหารือกับทาง ผมในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็คือในส่วนของผม
ครับ
เช่นถามว่า ถ้าท่านจะปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
พรรคของคุณจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมอันนั้นก็ แค่นั้นที่เราจะคุยกับท่านได้
ตอนนี้ภูมิใจไทยพอใจบทบาท4กระทรวงหรืออยากสลับอะไรอย่างนี้ป่ะ
พอใจครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันมีอะไรที่มัน
ในมุมของภูมิใจไทยนะฮะไม่มีการปรับครม.
ค่ะ
นะแต่ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อแล้วเสียงรัฐบาลที่มีอยู่เนี่ยจำเป็นต้องเอาพรรคอื่นเข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่า พรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยว่ายังไง
ท่านรองมองว่าเสียงที่มีอยู่ไม่จำเป็นต้องดึงพรรคอื่นเข้ามาร่วมใช่ไหมฮะ
ผมก็บอกผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ก็มีอยู่310กว่าเสียงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพสูงมากรัฐบาลหนึ่ง ตั้งแต่ ในรอบ 30-40 ปีมานะครับ
ในฐานะที่อยู่การเมืองมานานแล้วมองว่าเสียงขนาดนี้จำเป็นต้องดึงคนอื่นมาร่วมอีกไหมฮะ
ไม่ใช่หน้าที่ผม ใช่ไหม
ไม่ใช่หน้าที่ของผมก็คือเป็นหน้าที่ของนายกที่จะพิจารณา แต่ว่าเสียงที่มีอยู่ตอนนี้ กว่า310เสียงเนี่ยมีเสถียรภาพสูงมากรัฐบาลหนึ่งในรอบ 30-40 ปีเลย อันนั้นคือกึ่งศตวรรษเลยนะ
ค่ะ
300 กว่าเสียงอะ